สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเมนูยำถั่วพลูนะคะ ก็จะมาทำแบบสไตล์บ้านๆเลยนะคะ ทำกินที่บ้านนะ สังเกตดูเตียงนะคะ ก็วัตถุดิบของเราก็จะมีถั่วพลู หมูสับ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็หอมแดง พริก มะนาว พริกเผา แล้วก็ชอบกินมันก็จะใส่นมนะคะ แต่อันนี้จะใช้นมแทนกะทินะคะ เพราะว่าเป็นคนแพ้กะทิเนาะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย พอน้ำเดือดเราก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย นี่ อันนี้ลงไปเลยค่ะ พอเริ่มเปลี่ยนสีก็ตักขึ้นเลย เห็นไหมคะ เริ่มเปลี่ยนสี จริงๆลวกไม่ต้องลวกนานก็ได้ แล้วแต่ความชอบ เอาพอมันๆก็ได้นะคะ ไฟมันไม่ใช่เตาแก๊สไง มันคุมไฟไม่ค่อยได้หรอก พูดถึง เราก็เตรียมน้ำเย็นไว้นะคะ ไว้สำหรับแช่ เตรียมน้ำเย็นไว้หน่อย ตักขึ้นเลยค่ะ อันนี้ลงทุนไปซื้อใหม่นะเนี่ย 199 โคตรฮา จากที่เราทำคลิปอาหารไม่ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากหนึ่งเราเริ่มถ่ายนานเกินไป แล้วก็ซิมพังนะคะ เครื่องตัดต่อไม่มีนะคะ ทำ 4 ครั้ง ไม่ได้เลย ได้แต่ตอนทำโจ๊กนะคะ ตอนทำโจ๊กก็ได้อยู่ ตักยากนะเนี่ย โอเคนะคะ เราก็เอาเนี้ยไปแช่พักในน้ำเย็นเนาะ แล้วก็รวนหมูต่อเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้วิธีรวนหมูเอานะคะ เราจะไม่ลวกนะ เราจะรวนแล้วเราจะเอาน้ำหมูด้วยนะคะ สูตรไม่ตายตัวเนาะ ชอบแบบไหนก็ทำ ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้ว อย่างนี้ มันเป็นหมู บดเครื่องนะเนี่ย มันไม่ใช่หมูสับ มือนะคะ ไม่ใช่สับเองนะ ใช้เครื่องบด เดี๋ยวให้สุกนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยกพักไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เราก็ไปเตรียมน้ำยำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทำน้ำยำเลยนะคะ ก็ ใส่ลงไปเลย เอาง่ายๆนะคะ สะดวกสะดวกสะดวก น้ำตาล2ชอบหวานก็ใส่เพิ่มนะคะ สูตรไม่ตายตัวนะ แต่อันนี้ก็น่าจะหวานมากแล้วล่ะ สำหรับคนไม่กินหวาน คนไม่กินหวาน ใส่ช้อนเดียวได้ไหม พริกเผานะคะ พริกเผา1ช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ มะนาวความเปรี้ยวตามชอบนะคะ เปรี้ยวตามชอบเลย 2 ลูกก็จะประมาณ2ช้อนโต๊ะนี่แหละ ที่เท่าที่เคย เอาไปทำ ผสมน้ำผึ้งกิน บีบเลยนะคะบีบแบบฝรั่งเลยก็ได้ค่ะ นี่ บีบแบบไงบีบแบบฝรั่ง กำมืดมือกำมืดมือ ก็จะมืดๆหน่อยนิดนึงนะคะมันค่ำแล้วเนาะมันค่ำแล้ว น้ำปลา ใส่ไปเท่านี้ก่อนนะคะไม่พอเติมใหม่ คนก่อน คนให้เข้ากันก่อน น้ำเราจะเอาจากหมูเมื่อกี้ที่รวนนะคะ เติมนมข้นค่ะ นมข้นจืดนมจืด สัก3ช้อนโต๊ะแล้วกันเนาะอยากกินมันๆแบบ มันๆนมอ่ะแต่กินกะทิไม่ได้เมา ข้นข้นนะคะข้น มองไม่เห็นเลยเนาะ เติมน้ำปลาอีกนิด ไม่ค่อยเปรี้ยวนะเนี่ย เดี๋ยวเอาหมูมาใส่หมูค่ะมืดนิดนึงเนาะ หมูนี่เรากรองเอาแต่เนื้อก็ได้นะคะเราไม่ต้องเอาน้ำก็ได้ ตามด้วยถั่วพู ถั่วพูนี่สีไม่สวยเลยเพราะว่าน้ำไฟอาจจะอ่อนไปนิดนึง ถ้าไฟแบบ โอเคก็จะสีสวยสดนะคะ คน นี่เป็นยำถั่วพลูหมูสับนะคะ ยำถั่วพลูหมูสับไม่มีกุ้งนะ คนให้เข้ากันค่ะ เราก็ชิมอีกทีว่า แบบรสชาตินี้เราชอบยัง เปรี้ยวพอไหม กลมกล่อมหรือยังนะคะ ถ้าเราชอบเราก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะ อร่อยมาก มีความ พอใส่หมูลงไป มีความมันเค็ม เปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะกินกับข้าวสวยก็น่าจะพอดีค่ะ มันไม่ได้เค็มมากนะ มันมีเค็มมานิดนึง อร่อยมากค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ทำนะ อยากกินนานแล้ว แต่ว่า ไม่มีโอกาสทำกินสักทีนะคะ โอเคนะ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย